ค่ะเอกลักษณ์ของอาจารย์นะคะเสียงเสียงดุค่ะแต่เต็มไปด้วยความเมตตา อาจารย์สอนนักศึกษานะคะให้นักศึกษาเนี่ยสามารถคิดเป็นทำเป็นแล้วสามารถที่จะแปลงอะค่ะแปลงเนื้อหาจากมหาลัย จากภาคทฤษฎีเป็นภาคปฏิบัติได้อย่างดีเลยค่ะอาจารย์รุ้งเพชรมีความเป็นครูค่ะ เนื่องจากว่าเวลาอาจารย์ไป อบรม และอาจารย์ได้เทคนิคใหม่ๆมา อาจารย์จะมาถ่ายทอดให้กับนักศึกษาแล้วก็ผู้ร่วมงานทุกทุกครั้ง
ค่ะสำหรับหนูนะคะที่ได้เข้ามาทำงานที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าแผนกกายภาพบำบัดนะคะ ที่ได้มารู้จักกับอาจารย์รุ้งเพชรคือหัวหน้าแผนกกายภาพบำบัดนะคะ หนูก็รู้สึกว่าหนึ่งอาจารย์เป็นคนที่ใจดี แล้วก็เป็นคนที่สุภาพ แล้วก็ให้ความรู้ทั้งในแล้วก็นอกห้องเรียนที่เราไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ เป็นเหมือนสอนประสบการณ์ชีวิตให้กับเราด้วยทำให้การทำงานของเรารู้สึกว่ามีความเป็นกันเอง เหมือนพี่น้องแล้วก็รู้สึกว่าการทำงานของเรามีคุณค่า แล้วก็พร้อมที่จะทำงานเพื่อคนไข้ค่ะ
พี่ทำงานที่นี่มาประมาณสามสิบห้าปี ครั้งแรกที่เข้ามาทำงานนี้ ทีแรกไม่รู้เลยว่านักกายภาพบำบัดมันคืออะไร แต่ว่าหลังจากห้าปีที่มาทำงานแล้วมีความรู้สึกว่าเออมันคือชีวิตจริงๆอ่ะที่ที่พี่อยากได้ แล้วก็เป็นชีวิตที่เราได้ เหมือนกับอุทิศตนให้กับสังคม แล้วก็ได้ทำอะไรให้ให้คนอื่นๆเขามีความสุข แค่เห็นรอยยิ้มของคนไข้อะค่ะ พี่ก็โอเคแล้ว ในสิ่งที่พี่ใช้เป็นหลักในการทำงานปัจจุบันนี้ก็คือทำไงก็ได้ให้คนไข้เขาเนี่ยเขาไม่ปวดหรือว่าเขาช่วยตัวเองได้เขาอยู่แล้วเขามีความสุขอะก็โอเคละสำหรับพี่ ครั้งแรกที่รับเนี่ย ด้วยความรู้สึกที่อยากให้ น้องมีที่ฝึกงานเท่านั้นเองแต่พอฝึกนักศึกษาไปสักระยะหนึ่งพี่มีความรู้สึกว่า บทบาทที่พี่ทำอยู่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสำคัญแล้วยืนอยู่บนความรับผิดชอบที่ค่อนข้างสูงอยากให้เขาเนี่ยรักษาคนไข้แบบไม่ใช่รักษาแต่ตรงที่รอยเจ็บของคนไข้ อยากให้เขารักษาทั้งตัวทั้งร่างกายทั้งจิตใจซึ่ง พี่ว่าจิตใจเนี่ยมันสำคัญยิ่งกว่าร่างกายที่เขาเป็นอยู่อีก มันก็เลยอยากถ่ายทอดความรู้สึกอันนี้ให้เด็กๆเนี่ยต่อไปเพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่า พี่อยากได้หมอแบบไหนพี่ก็อยากถ่ายทอดลักษณะนี้ให้กับเด็กๆก็เลยถึงก้าวเข้ามาเป็นอาจารย์ที่มอรังสิต ไม่คิดว่า สิ่งที่พี่ ทำมาสามสิบห้าปี จะ มีใครเห็น มันบรรยายไม่ถูกค่ะ แต่ว่า พี่ขอบคุณมอรังสิตนะคะที่ ยัง เห็นความสำคัญที่พี่ทำงานอยู่ตรงนี้ ขอบคุณมากขอบคุณสำหรับทุกๆคนทั้งเพื่อนร่วมงานทั้ง มอแล้วก็อาจารย์ทุกๆคนที่ร่วมมือร่วมมือในการที่เราจะผลิต เด็กๆออกไปจาก มือของเราเพื่อให้ต่อไปเขาจะต้องไปเป็น บุคลากรที่สำคัญของชาติต่อไป